น สัญญาไว้ว่าจะสอนเรื่องของการทำภาพคำคม แต่ว่าครูว่าทำภาพคำคมเนี่ยมันง่าย ครูจะสอนที่มัน advance มันยากกว่านั้นนะคะ ภาพนี้เอาไว้เป็นภาพคอนเทนต์ ภาพให้ความรู้ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นขายได้ด้วยนะคะ ขายในบทความ เอาภาพนี้ขึ้นแล้วก็ขายในบทความนะคะ ได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยครูว่าอันนี้เป็นประโยชน์มากๆ แล้วเราเอาไปปรับใช้กับคำคมของเราได้นะคะ คำคมเนี่ย อ่า เราต้องมีหน้าเรา โอเคไหม ต้องมีหน้าเราทุกรูป แล้วก็มีชื่อเพจตรงนี้ โอเคไหมคะ ขนาดที่ครูใช้เนี่ยเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะคะ วิธีการเพิ่ม เอ่อ เพิ่มเอกสาร เพิ่มหน้าเข้ามาเนี่ยครูสอนไปแล้วนะคะแอป Canva ตัวนี้เนาะ มันจะได้ใช้องค์ประกอบเยอะๆ ทุกองค์ประกอบเนี่ยครูแนะนำให้ไปสมัครเป็นสมาชิกของมันนะ สมัครจ่ายรายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไป มันจะใช้ได้ทุก element นะคะ หรือทุกองค์ประกอบเนี่ย ไอ้พวกสวยๆ ไอ้ ไอ้ที่มันขึ้นโปรโปรขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเราจ่ายรายเดือนรายปีมันนะคะ ไอ้สวยๆเนี่ยมัน มัน มัน มันจะเอาไปแต่งภาพได้สวยมากเลยนะคะ ไอ้ที่มันจ่ายตังค์เนี่ย มันจะเอาไปแต่งภาพสวย ฉะนั้นครูก็แนะนำให้เราจ่ายตังค์นะคะ เออ มัน มันได้ใช้ตลอดอยู่แล้วล่ะ เราต้องใช้คำ เราต้องทำภาพคำคมอยู่แล้ว อย่างน้อยคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็ต้องทำคำคมคำคมหรือทำอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไม่กล้าเอาหน้าออกกล้อง เราก็ทำภาพแบบสวยๆไว้ก่อนก็ยังดี ถูกต้องไหมนะคะ วิธีการปรับขนาดเนี่ยนะคะ สมมุติว่าเรา อ่า อ่ะ เดี๋ยวครูจะสอนอีกทีนึงก็ได้เนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ ทุกคนปรับตรงนี้เนาะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเลือก เลือกไซส์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการปรับขนาด พอเลือกไซส์ปุ๊บ อะไรปุ๊บ แล้วเนี่ย เราก็มาติ๊กปรับขนาดตรงนี้ด้านล่าง แล้วมันก็จะออกมาให้เราทันทีนะคะ มันจะปรับให้เราเลย อ่ะ ทีนี้เนี่ย อันนี้คือไซส์ ไซส์แบบเดียวกับที่เอาไปลง Instagram นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูจะมาทำรูปนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็เทคนิคในการทำตัวหนังสือตัวเอียงๆแบบนี้นะคะ ทำภาพเงาๆ ทำเป็นไล่สีไล่ระดับการใส่ การใส่พวกกล่องตรงนี้ กล่องข้อความ กล่องข้อความเนี่ยใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคไหมอ่ะ ครูก็จะ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ไปก่อน ครูก็จะเพิ่มอีกหน้าหนึ่งเข้ามานะคะ ครูบอกไปแล้วนะ วิธีการดาวน์โหลดภาพนี้เข้ามานะคะ ก็คือไปกดที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดสื่อไปเลือกในโฟลเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็ให้มันมาเก็บไว้ในคลัง เสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกตัวนี้มาแล้ว เราก็ อ่ะ มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคไหม เลือกรูปภาพแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ครูจะเพิ่มหน้าอีกหน้าหนึ่งเข้ามานะคะ ครูก็จะเอาตรงนี้เป็นต้นแบบ แล้วครูก็จะสอนว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เริ่มจากเอาพื้นหลังมาก่อนเนาะ พื้นหลังเนี่ยเราไปหา อ่า พื้นหลังเนี่ย คีย์ของพื้นหลังนะคะ ก็คือ Gradient Blue นะคะ ถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยมันจะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ลองพิมพ์ดูนะคะว่า อ่ะ ภาพ ภาพไล่ สีฟ้านะคะ อ่ะ ลอง search ดูว่ามันจะขึ้นไหม เออ มันก็ขึ้นเหมือนกัน พิมพ์ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่ะ ขึ้นเหมือนกันนะคะ อ่ะ กดคำว่ารูปภาพนะคะ หรือเราจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ คำว่า gradient blue นะคะ อ่า แบบนี้เลย เอ่อ มันค่อนข้างจะเป็นไม่ใช่ฟ้าแต่มันเป็นน้ำเงินเข้ม อันนี้คือต้นแบบของครูนะคะ ครูก็มาทำอีก เนี่ย ครูก็ได้รูปนี้ แล้วเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ครูเพิ่งทำมาเมื่อวานนี้เลยนะคะ สดๆร้อนๆเนาะ ก็ใช้เวลาหาองค์ประกอบ แล้วก็ปรับสีปรับนู่นนี่นั่น ใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราเคยทำมาแล้วเนี่ยมันก็จะไวมากขึ้น ทีนี้เนี่ยครูกี้อยากได้ออกเป็นน้ำเงินเข้มนะทุกคน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษให้ดูนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ gradient blue ตัวนี้เลย โอเคไหม อ่ะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะคะ ครูกี้ก็จะลองใช้เป็นสีนี้ดูนะคะ อันนี้มันออกม่วงๆเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอลบไปก่อน เดี๋ยวครูกิ๊กกี้ขอแบบ dark dark นิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอดูประวัติ อ่ะ เดี๋ยวครูไปที่ดูประวัตินะคะ ประวัติการใช้งานเนี่ยไปดูตรงนี้นะคะ ใช้งานล่าสุดแล้วก็คลิกดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมแล้วครูกิ๊กกี้ก็จะเอ่อเห็นว่ารูปภาพที่ครูเคยใช้เนี่ยมันประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยครูจำได้ว่าครูเคยใช้บลูแบบไหนสักอย่างนี่แหละ อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะลองพิมพ์ อ่า ครูคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมครูกิ๊กกี้อยากได้ให้มันให้มันพลิกกลับหัวนิดนึง ครูกิ๊กกี้ก็จะติ๊กไป ติ๊กไปที่ส่วนที่เราต้องการ แล้วก็กดพลิกนะคะ แล้วก็พลิกแนวตั้ง เห็นไหม มันก็จะมาแนวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการปรับนะคะ ให้มันให้มันขยับลงมานิดนึง เรา double click เห็นไหม มันก็จะให้เรา crop ตัดภาพนะคะ แล้วก็อ่ะลากลงมานิดนึง แบบนี้นะคะ เออ เดี๋ยว หามุมด้านล่างแล้วก็ขยายลงนิดนึง ไม่ให้มัน ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดถูกต้อง เออไม่ใช่ เสร็จสิ้นสินะคะ เห็นไหมก็จะได้คล้ายๆกันละ แต่ว่าภาพอันนี้มันจะนัวๆนิดนึง แสดงว่า อ่ะ คลิกไปก่อนนะคะ ปรับอีกนิดนึง แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ โปร่งแสง แล้วก็เลื่อน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้คล้ายๆกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยครูกี้ก็จะไปเอาตัวเงินตรงนี้นะทุกคนนะนะคะ ให้ไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงนี้ กดคำว่าเงินทุกคน money นะ มันก็จะขึ้นมาเลยทุกคนนะคะ คลิกไปที่กราฟิก มันจะเห็น มันจะเห็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ มันจะไม่ใช่เป็นรูปภาพ เออ ครูกี้ก็อยากได้ที่มันเป็นแบบแบงค์เนาะ คุณก็หานะคะ หาที่มันเป็นแบบ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ เป็นเงิน เป็นเงินนะคะ เป็นแบงค์นะ อ่ะ ทีนี้ครูกี้อ่ะ เอาเคยเอามันมาลงแล้ว ครูกี้ก็จะไปดูตรงที่ประวัติของครูนะคะ อ่ะ ครูก็จะไปที่ใช้งานล่าสุดเมื่อกี้เลย แล้วก็ อ่ะ ครูคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ นะคะ หรือ อ่า เป็นอันนี้ เป็นอันนี้ อ่า แล้วครูก็จะเอามาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่า เห็นไหม เห็นไหมนะคะ แล้วครูก็จะทำการทำให้มันจางๆนะคะ กดไปที่โปร่งแสง แล้วก็เลื่อนมันไปทางซ้ายมือค่ะทุกคน แบบนี้ เออ พอได้ไหม พอได้แล้ว คล้ายๆแล้วเนาะ อ่า แล้วก็คุยกี้ก็จะไปเอาไอ้ตัวนี้นะทุกคนนะ เป็น เป็นกล่องข้อความตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ อ่า กดคำว่า R เลยค่ะ ตรงที่คีย์บอร์ดอะค่ะ กดคำว่า R ค่ะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมให้เลยนะคะ แล้วเราก็ปรับขนาดที่เราต้องการ อ่า แล้วก็ดูนิดนึง ดู ดู ดูองค์ ดูตรงนี้นะคะ เขาใช้เป็นสีดำนะทุกคนนะ แล้วก็เอียงนิดหนึ่ง เอียงนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า องศา อ่ะ คุยกี้ก็จะ จะตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม ตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องหมายขยับตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ปรับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่องค์ประกอบ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีดำเข้ามา อ่า ทีนี้เนี่ย ทุกคนสังเกตดูเนาะ อ่า ครูกิกกี้อยากได้ให้มันมนๆนิดนึงนะคะ เราจะคลิกไปตรงไหนได้เนาะ เราจะปรับได้ไหม เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ มันไม่มีเอฟเฟกต์ มันไม่ได้เนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูกิกกี้ก็จะไปเพิ่มตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ตัวแท็กนะคะ อ่ะ ทุกคนวิธีทางลัดเลยนะ ง่ายๆเลยนะ เราไม่ต้องไปกดตรงนี้ ไม่ต้องไปกดคำว่าข้อความตรงนี้นะ กดที่คีย์บอร์ดคำว่า T อะค่ะ T ปุ๊บ เห็นไหม ข้อความมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า อะไรอะถ้ายังทำคอนเทนต์แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้นะแล้วก็จุดจุดสามปะไข่ปลาสามจุดนะคะ แล้วก็อ่ะคุยกี้ก็จะเปลี่ยนสีไปที่ตัว A ตรงนี้นะ เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็ให้ไปปรับตรงนี้นะทุกคน ให้มันเอียงตรงนี้นะคะ ชึบ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้มันยังอยู่เป็นแก้ไขอยู่ อ่ะแค่คลิกแบบนี้นะคะ ให้คลิกแบบนี้ อ่า เมื่อกี้มันยังเป็นตึกตึกตึกยังให้แก้ไขอยู่นะคะ แล้วก็กดไปที่เอียงตรงนี้ ข้อความเอียงนะคะ เห็นไหม เอียงเรียบร้อยละ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ความอ่อนช้อยมากกว่ากัน เมื่อกี้มันจะดูทื่อๆนะคะ แล้วก็ให้ไปปรับที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะทุกคนนะ ให้ให้ตัวหนังสือมันมีอะไรนูนๆขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่มีเงาเนาะ คุยกี้ใช้สีออกเหลืองๆหน่อยๆทุกคนนะคะ ให้ปรับตรงนี้นะทุกคน เงา เงาสีนะคะ ให้ปรับตรงนี้ สีเหลือง อ่า โอเค แล้วก็ให้เลื่อนใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้หมุนมันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ อ่ะ ขยายมันนิดนึง แบบนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้มันใหญ่ไปทุกคน ทุกคนก็คลิกแล้วก็หดแบบนี้นะคะ อ่า แต่ตัวหนังสือมัน มันยังเล็กอยู่นะทุกคน ครูคิดว่ามันน่าจะต้องปรับอีก อ่า ปรับตัวหนังสือขึ้นใหญ่นิดนึงนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะต้องให้เห็นชัดๆ แล้วก็หมุนให้มันสมดุลกับกล่องข้อความนิดนึง ลองเพิ่มขนาดของของกล่องตรงนี้ดำๆนิดนึง เอ๊ะ หรือว่ามันอาจตรงนี้จะใหญ่ไป ปรับ ประมาณนี้ไหมนะคะ ดูนิดนึงนะคะว่าได้ไหมนะคะ เออ อันนี้คุยกี้ใช้ใช้ฟอนต์ของ เอฟ ซี Subject นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ เอฟ ซี Subject เหมือนกันนะคะ มันจะได้ความแบบเรียวๆยาวๆแบบนี้สวยดีครูชอบนะคะ อ่ะ เห็นไหมครูกี้ก็ได้แล้วประมาณนี้นะคะ มันอาจจะไม่เป๊ะมากนะทุกคนนะ ไม่เป๊ะมาก ถ้ายังทำคอนเทนต์แบบนี้ ถ้ายังทำคอนเทนต์แบบนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ครูกี้ว่ามันยังเล็กไปนิดนึงอ่ะ อ่า เราพยายามคลิกไปที่เลือกให้ถูกนะคะ แล้วก็ขยายมันนิดนึงอ่ะ อ่า แล้วก็อ่ะ โอเค ลองเพิ่มขนาดด้านบนแบบนี้ก็ได้นะ มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค คิดว่าถูกใจละ คิดว่าถูกใจแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มตรงนี้ค่ะทุกคน เมื่อไหร่จะทำเงินได้ อ่ะ ทุกคนก็กดตัว T เหมือนเดิมนะคะ ไปที่แป้นพิมพ์กดตัว T เห็นไหม อ่ะ เมื่อไหร่ จะทำเงินได้นะคะ อืม โอเค แล้วเราก็ขยายมันนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อคะเพื่อนๆ อ่ะ ให้คลิกตรง ตอนนี้มันกำลังขึ้นแก้ไขอยู่ อ่ะ ให้คลิกข้างนอกนิดนึง แล้วก็คลิกใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปที่ตัวเอียงค่ะทุกคน เห็นไหม แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกเงาค่ะ แล้วก็ไปดูต้นแบบนิดนึงนะคะ อ่ะ ให้ทุกคนคลิกไปที่ คลิก อ่ะ ให้มันขึ้นแบบที่กรอบนะ ขึ้นที่กรอบ ไม่ใช่แก้ไขนะคะ ขึ้นที่กรอบ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีตรงนี้ค่ะ เป็นสีเหลืองทุกคน อ่ะ เห็นไหม แต่กรอบตรงนี้ครูกี้ใช้สีเหลืองนะคะ แต่กรอบดำก็สวยเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันจะดูจมนิดนึง อ่ะ ลองไปคลิก อ่ะ เราคลิก เอฟเฟกต์ นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนเงาตรงนี้ทุกคน เป็นสีเหลือง เห็นไหม ก็จะได้คล้ายๆกันแบบนี้เลย แล้วก็ อ่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ปรับขนาด ให้มันโตๆนิดนึงเนาะ เพราะว่า อ่า ให้มันเด่นนะคะ เออ ได้ไหมเอ่ย ให้มัน balance นิดนึง แล้วก็ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เออ พอได้นะ พอได้นะ แล้วก็เรามาใส่คนกันค่ะทุกคน คนนะคะ คนนะคะ <laughs> อ่ะ ทุกคนไปที่อัปโหลดค่ะ แล้วก็ไปเลือกภาพนะคะ ภาพนี้เนาะ ภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูนิดนึงว่ามันมีไหม อ่ะ ครูกิกกี้เอาไว้ไหนก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ โอเค เจอแล้ว รูปนี้นะคะ อ่ะ ให้เลื่อนไปที่สิ่งที่เราจะทำ แล้วค่อยคลิกองค์ประกอบเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ตัดภาพพื้นหลังตรงนี้ออกไปที่แก้ไขรูปภาพ เลือกเครื่องมือลบนะคะ อ่ะ รอมันหมุนนิดนึงนะคะทุกคน โอเค หมุนเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็ทำการขยายนะคะ อย่าให้ อย่าให้ อ่า มันไปโดนหนังสือนะ หัวค่ะ ก็ให้ห่างนิดนึงนะคะ ถ้าไปทับมันก็เดี๋ยวจะอ่านไม่ออกอีก ก็ห่างนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ประมาณนี้ เห็นไหม ครูวิกกี้ก็ได้ละ นี่นะคะ แต่อันนี้มันจะ อันนี้มันจะสูงไปนะคะ เพราะว่าครูกี้จะให้มัน มัน มันมาทับตัวกรอบตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนต้องปรับให้มันใหญ่นิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า พอได้นะทุกคนนะ เอาครูกี้อ่ะถอยแขนตรงนี้มาหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนกับข้อความตรงนี้นะคะ เห็นไหมครูกี้ได้ละนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเพิ่มตรงนี้ค่ะ กล่อง กล่องข้อความเนี่ย แถวแถวเนี่ย แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวสี่เนี่ยนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ กด อาร์ ค่ะทุกคน เห็นไหม แล้วเราก็ปรับแบบนี้นะคะ ง่ายไหมทุกคน พอเรารู้คีย์ลัดแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ นี้นะคะ ก็ดูว่าลักษณะของการวางของต้นฉบับเป็นยังไง อ่ะ เราดูนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ มันอยู่ข้างหน้า เราไปไว้ข้างหลังนะคะ ไปคลิกตรงนี้ ตำแหน่ง แล้วก็ไปไว้ข้างหลังแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ สีตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะทุกคน เนี่ย ไปเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรงนี้เห็นไหม ครูกี้เอาสีน้ำเงิน เห็นจางๆแบบนี้ เพราะครูกี้อ่ะ อ่า ไปตั้ง เราสามารถปรับ opacity หรือโปร่งใสได้นะคะ ให้มันดูแบบ อ่า ไม่ ไม่ดูตัดจนเกินไป เห็นไหมทุกคน มันก็จะดูจางๆนิดนึงนะคะ อาจจะหมุนมันหน่อยนะคะ ให้มัน มีลักษณะเฉียงๆกับตัวนี้นะคะ หรือไม่ให้มัน อ่า เดี๋ยวดูนิดนึง อาจจะเฉียงไปนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการก็คือ เราอาจจะไม่อยากที่จะสร้างใหม่ใช่ไหมทุกคน ให้คลิกไปตรงนี้ แล้วก็อาจจะคัดลอก แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางค่ะแบบนี้นะคะทุกคน เอาง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็วางค่ะ เห็นไหม แล้วก็ลากมันลงมาค่ะ แบบนี้เนาะ ให้ได้ ให้ได้เมื่อกี้กี่อันนะ ห้าอันนะคะทุกคน ก็วางช่องไฟให้มัน อันนี้ แล้วเราก็ อ่ะ เห็นไหม คลิกขวาแล้วก็วาง เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ สี่อันนะคะ เอ๊ะ คุยกี้ทำใหญ่ไปหรือเปล่า จริงๆมันต้องได้นะ ห้าอันอะ แล้วเราก็ โอเค คุยกี้อาจจะ เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน ทุกคนต้องให้เท่ากันนะ เห็นไหม เราต้องปรับก่อนแล้วค่อย copy นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขนาดมันจะใหญ่เล็กไม่สวย อ่ะ เดี๋ยววางอีกสักอันหนึ่งนะคะ ครูกิ๊กกี้กด Command แล้วก็ตามด้วย V นะคะ มันก็จะเป็นการวางเนาะ แต่ครูกิ๊กกี้ทำใหญ่ไปนิดนึง มันก็จะเลยเลยมาตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย อ่า ไหนลองขึ้นไปหน่อยนะคะ ลอง ลองแบบทำแน่นๆดูมันจะได้ไม่ทับ มันจะไม่มาทับตัวข้างล่างนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราคลิกขวาแล้วก็ส่งมันไปไว้ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คลิกขวาส่งไปไว้ด้านหลัง คลิกขวาส่งไปไว้ด้านหลัง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง คลิก คลิกขวาส่งไปไว้ด้านหลังนะคะ คลิกขวา อ่า แบบนี้เลยทุกคนง่ายไหมนะคะ เออ เห็นไหมเราก็ได้ละนะคะ หนึ่งครูกิกกี้ว่ามัน ครูกิกกี้ทำใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ ลดขนาดลงมาหน่อยนะคะ อืม ก็ไม่ต่างกันมาก ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ่า แล้วทีเนี้ยเราจะพิมพ์ตัวอักษรใช่ไหม เราพิมพ์ตัว T นะคะ เห็นไหมข้อความมาละ กดแค่ตัว T เท่านั้น เราไม่ต้องไปกดเพิ่มเพิ่มตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ นะคะ อ่ะ คุยกี้ขอก๊อปตรงนี้ไปแล้วกันนะคะ Copy เนาะ แล้วทุกคนก็จะได้วาง เห็นไหม ทุกคนนึกภาพออกนะ ถ้า ถ้าคุณทำใหม่ๆยังไม่มีต้นแบบ คุณก็พิมพ์ไปเลยค่ะ กดคำว่า T แล้วก็แก้ไขตรงเนี้ย กดเนี้ย แล้วคุณก็พิมพ์ไปเลยค่ะ หนึ่ง แบบเนี้ย เก็ตเนาะ หนึ่ง แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ทำให้ อ่ะ ทำให้ถูกใจ อ่ะ เมื่อกี้คือครูกิ๊กกี้ไปทางลัดเลย ก็คือ copy วาง เพราะครูไม่อยากจะเสียเวลานะคะ เพราะครูคิดว่าคุณน่าจะเก็ตละ เนี่ย อันนี้ก็คือครูทำให้ดูแบบขั้นตอนที่เราเพิ่งเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีตรงนี้เป็นสีขาว เห็นไหม ก็จะได้แบบครูเลยค่ะ แล้วก็เอามาวางให้มัน balance นิดนึง ให้มันสวยๆตรงนี้นะคะ โอเคปะ หรือเราอาจจะติ๊กนะคะ แล้วถ้าใช้เมาส์มันอาจจะไม่ถนัด เราอาจจะใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนลงไปนะคะ ลูกศรที่อยู่บนแป้นพิมพ์ของเราอะเลื่อนลงไปแบบเนี้ย เล็กๆเล็กๆนะคะ มันจะได้ความละเอียดมากกว่า เห็นไหม เนี่ย ครูครูทำให้ดูนะคะ เราจะพิมพ์ไปทีละอันแบบเนี้ย พิมพ์ไปทีละอันแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ครูกี้จะทำการ copy แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะทุกคนนะ มันจะได้เร็วนะคะ ครูกี้จะทำให้ดูแบบไวๆ ไปไวๆ อ่า ไหม ครูกี้ก็จะ คัดลอกนะคะ ถ้าเราเพิ่งทำเราก็ทำแบบที่ครูบอกเมื่อตะกี้ก็คือ พิมพ์ค่อยๆพิมพ์ไปนะคะ เห็นไหม ของครูกี้เนี่ยก็คือมีแม่แบบอยู่แล้ว ครูก็เลยจะเอามาวางนะคะ วางได้เลย ไหม ค่ะ แล้วก็เช็คนิดนึงว่าตัวหนังสือขนาดมันเท่ากันไหม วิธีการเช็คก็คือเช็คตรงนี้ สามสิบแปด คลิกไปที่ตัวอักษรแล้วก็เช็ค สามสิบแปด คลิกตัวอักษรเช็คนะคะ คลิก คลิกตัวอักษรแล้วเช็คให้ขนาดมันเท่ากัน ให้มันดูสวย ให้มันดู balance นะคะ โอเคไหม เนี่ยครูก็ได้ละ อ่ะ นี่คือส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เสร็จ สังเกตดูด้านล่างนิดนึง ภาพของครูมันจะมีแถบเห็นไหมคะ แล้วก็ลงเพจ เป็นข้อมูลเพจ ข้อมูลในการติดต่อนะคะ อ่ะ ครูกี้ก็จะ กดคำว่า T เหมือนเดิม อ่ะ R สิ กด R นะคะ เห็นไหม ครูกี้ก็จะได้ แถบตรงนี้มาละ อ่า ครูกี้ก็จะมาใส่ตรงนี้ทุกคน เห็นไหม เห็นไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนสีมันตรงนี้ เป็นสีดำ เพื่อให้มันดูแตกต่างจากพื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็กด R อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า แล้วก็ ปรับให้มันเล็กๆ แล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำ นะคะ เห็นไหม เห็นวิธีการที่ครูทำไหมคะ อ่ะ อาจจะใช้แป้นคีย์บอร์ดค่อยๆเลื่อนลงมานะคะ เห็นไหม ครูก็ได้คล้ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยได้ส่วนเนี้ยนะคะ ครูกี้ก็จะ อาจจะปรับให้มันเล็กนิดนึง ตัวนี้ เสร็จแล้วก็พิมพ์ กดตัว กดคำว่ากดตัว T นะคะ ในแป้นบอร์ด แล้วก็พิมพ์ชื่อเพจของเราค่ะ เพจ ครู Kiki นะคะ ได้ไหมเอ่ย แล้วก็ K I K I เรียบร้อยแล้วก็ย่นมันนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเลื่อนลงมา ทีนี้สีมันยังไม่ได้เห็นไหม ไปปรับสีตรงนี้นะทุกคนนะ กดสีขาวนะคะ ใช้สีที่มันตัดกับพื้นนะคะ อ่า แล้วก็เลื่อนมันนิดนึงให้มันแบบ โอเค เอา เอาเดี๋ยวนะคะ เห็นไหม คุยกี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว หรือเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะ เอาเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะ เพื่อให้มันดูเป็นมีมิติมากขึ้น อ่ะ มันอาจจะสูงไป เราก็กด อ่ะ เลื่อนลงมานิดนึงแบบนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะดูมีระดับดูมีสีที่เด่นขึ้นมานะคะ อ่ะ เป็นไงนะคะ ไม่เหมือนหรือเหมือนไหนลองคิดกันดูนะคะ อันนี้คุยกี้อาจจะใส่กรอบมันใหญ่ไปนิดนึง เห็นไหม กรอบตัวนี้มันกำลังพอดีเลยนะคะ ก็ แล้วก็เห็นไหม ครูจะใช้สีที่เข้ม ใช้สีอ่อน ใช้สีเข้ม ใช้สีอ่อน เห็นไหมคะ ช่องมัน ตรงนี้เราก็ปรับได้นะทุกคนนะ เนี่ยนะคะ อาจจะใช้สีดำ ใช้สีดำนะคะ คลิก แล้วก็ไปคลิกสีดำ เห็นไหม มันก็จะมี layer มากกว่ากัน มีดำนะคะ มีสีที่เข้ม มีสีที่อ่อน มีสีที่เข้ม มีสีที่อ่อนแบบนี้นะคะ อ่า คิวกี้ก็จะคลิก แล้วก็ไปเลือกให้มันเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อย เห็นไหมเอ่ย นะคะ คุกี้ก็จะได้สี อ่า ที่มัน ที่มันดูจางๆแบบนี้ เราไปปรับตรง opacity ตรงนี้นะทุกคนนะ เห็นไหม ครู ครูปรับให้มันเป็นระดับ หกสิบแปด อันนี้ไปดูว่าครูปรับกี่ กี่เท่าไหร่ opacity หกสิบแปด เหมือนกัน เนี่ย เราปรับให้เท่ากันทุกอันเนี่ย หกสิบแปด นะคะ เราเพียงแค่เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็ปรับให้มันดูละเลื่อ ดูมี ดูมี มีมิติมากขึ้น ไม่ให้มันดูทึบจนเกินไป เพราะเดี๋ยวมันจะดู ดูตัน ดูไม่สวยนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราเอาไปทำได้นะคะ เนาะ นะคะ ทีนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่แชร์ แล้วก็ไปเลือกดาวน์โหลดนะคะ แล้วเลือกเป็น พี เอ็น จี นะคะ คือรูปภาพนะ เป็นแบบรูปภาพนะทุกคนเนาะ แล้วก็อ่ะ ให้เลือกหน้านะคะ เลือกหน้าที่เราต้องการ หน้าที่เราทำเมื่อกี้คือหน้าที่สาม แล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของการทำแล้วก็เซฟนะคะครูจะบอกคีย์สำคัญนิดนึง Canva เนี่ยนะคะ ถ้าเรารู้ ชื่อหรือ keyword element นะคะ element หรือภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยที่เขาเรียกว่าองค์ประกอบเนี่ย ถ้าเรารู้ key นะนะคะ เราก็จะหาเจอ เราจะหาพวกองค์ประกอบสวยๆเจอเนี่ย อย่าง key money gradient brand หรือกรอบหรือทรงหรือเส้นอะไรอย่างเงี้ย หรือพวก glitter สวยๆนะคะ คนไทยจะชอบอะไรที่ฟุ้งฟิ้งเนาะนะคะ เขาก็จะ เนี่ย คนไทยจะชอบอะไรที่ เนี่ย ตรงเนี้ยเราจะใช้เยอะเลย เราก็จะต้องรู้ว่า key ของมันคืออะไรเนี่ย เนี่ย อันนี้คือ keyword keyword ของมันเลยนะคะ keyword ของมันเลยนะ เนี่ยนะคะ นี่เขาเรียก keyword เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเรารู้ keyword เราก็จะ search หาแล้วเราก็จะเจอได้เลย เนี่ย บางทีเราอยากได้แบบเนี้ย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะ search คำว่าอะไร เราจะหาเจอมันได้ยังไง ฉะนั้นเราต้องรู้นะคะว่าชื่อมันคืออะไรเนี่ย เห็นไหม coin สาม ดี นะคะ ไอคอน เห็นไหม หรือเราจะพิมพ์คำว่า money ก็ได้ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานที่จะหาแบบลักษณะแบบนี้รูปร่างแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ย ดีกว่าที่เราจะรู้ keyword นะคะ อย่างเนี่ยเห็นไหม อันนี้คนไทยใช้เยอะเลย อย่างพวกฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งแบบนี้นะคะ เขาเรียก อันนี้เขาเรียก light effect นะคะ light effect เนาะ อันนี้ครูบวกไปให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ keyword ฟรีนะคะ ห้าสิบ keyword ก็สามารถที่จะทัก ไลน์ ไปหาครูได้นะคะ บอกว่าไปขอฟรี keyword ห้าสิบ keyword เนาะ เดี๋ยวครูกิกี้จะส่งให้ทางอีเมลนะคะ โอเค เพราะว่ามันเป็นไฟล์ใหญ่ ครูกิกี้ส่งผ่านไลน์ไม่ได้นะคะ ส่งผ่าน Facebook ไม่ได้ ต้องส่งผ่านอีเมลได้เท่านั้นเนาะ ก็ทักไปขอได้นะคะ keyword เอ่อ element นะคะ keyword แพงๆของ Canva แต่ทุกคนจะต้อง อ่า อาจจะต้องสมัคร เขาเรียกว่าสมาชิกแบบที่เป็นโปรนะคะ มันจึงจะสามารถใช้ได้เห็นไหมนะคะ เนี่ยตรงนี้คนใช้เยอะเลย คนไทยใช้เยอะนะคะ พวกอะไรแบบนี้เนี่ย เนี่ยเขาจะเอาไปใส่ไว้ในพื้นหลังนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะคะ